บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทธา วา สัทธากายิ กายิกานังเทวตา เอต ทะโหสิอยังโขภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะ หิจะ โลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิเยนะภควาเต นุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเก ปัญเจปัจเจก คาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินะมาภะละวาปุริโสสัมมัชชิตวา พาหังปัสสาเลยะปัสสา ทิตังวาพาหังสัม มิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอะ ตะ ระหัน ละหิตาภควโตปุระโตปา ตุระหังสุอัตโข ตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัสสังสุ เอกมันตัง จิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปว นัสสมิง เทวกายาสัมมาคตา ทาคะตัม มหะอิมัง ธัมมะสัมมยัง ทักขิเตยะอปปราชิตะสังคันติอัตโข อปปราเทวตา สังภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัต ตะ ภิกขโวสมาทะ หังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะ มะกันสุ sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhū ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: สิโลกะมะนุสสามิ ยัสสะภุมมา ตะทัสสิตา เย สิตา คิริขะพะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถูหิ สะ สิหาวะ สะลีนา โลมาหังสาภิสัมพุโน โอทาสตะ มะนะสา สุทา วิปัสสัน นะมะ นาวิลา ภิญโญปัญจะสิตา สิเต ยตวา วะเน กาปิละวัฏฏะเว ตะโต อะมันตะยิสัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะกะมะกะลุง สุตวา พุทธัสสะสาสะนัง เตสัมปาตุ ระหุญาณัง อะมะนุสสานะ ทัสสะนัง อัปเปเก ตะ สะตะมัทธะขุง สะหัสสัง อะภาสัตตะลิง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะสุสสานะมัทธะขุง ตุง อัปเปเก นันทะมัทธะขุง ทิสา สัพพา ภุตะ อะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ อะ วะวักขิตวา จักขุมา ตะโต อามันตะยิสัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะ โว เย โวนังกิตตะยิสสามิ คิลาหิ อะนุ ปุพพะโส สัตตะ สหัสสา วะวะ ยักขา ภุมมา กะปิละวัฏฏะเว อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสันสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิทิง วะนัง สัสสะหัสสา เหวะมะตา ยักขา นาวะติวะนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสันสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิทิง วะนัง สาตาคิลาติสหัสสา ยักขา นาวะติวะนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสันสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิทิง วะนัง อิจเจเต โสระหัสสะ สหัสสา ยักขา นาวะติวะนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสันสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิทิง วะนัง เวสา มิตาปัญจสตา ยักขา นาวะติวะนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสันสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิทิง วะนัง กุมภิโร ราชคหิโก เวปุล สันละนิเวสนัง Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Puri me purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho.
อากูปัญจสิโขจะเจวะติมพะลูสุริยวชสาเอเต ตัญเยจะราชาโนคันธัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูอภัสสานาคาเวสาลาสหตัญจ กา กัมภรัสสะ ตะลาอาคูปายาคาสห ยาติภิ ยามุนา ทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสันสิโน เอราวัณโณมหาลาโค มหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคลาเช สหสา หารันติ ทิพา ทิ ชาปะขิปุ วิสุทธจักขู เวหายาสาเต วนะมัชฌปัตตาจิตลาสุปันนาอิติสะ อิติเต สะนามังกับอภยันตลา ตะ ทานาคาราชา นามาสิสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธ สันทาสันหาสิวาจาหิ อุ ปุปะวะหายันตานาคาสุปันนา สะละนามากังสุพุทธัง ชิตาวะชิตะ ชิระหัตเถนะสุ สมุทังอสุราสิตา ภา ตะโลวะ สาวเสเตอิทิมันโตยสันสิโนกาลกัญจาม หาสินสัมมา อสุราธานา ธานเวคสา เวปจิตติ สุจิตติจะปัฏหาราโตนะมุจิ นะมุจิสหะ ทัสสัญจะภริปุต ตานัง สัพเพเว โรจนา ภกา ยัน สันในหิตวาภลิงเสนังลา หุพัทธามุปาคมุง สมาโย ธานิพันเตนิ ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย จะ ทาคะมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโม ยะสา ยะสะสา สหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเต สะสะทากายา สัพเพนวัตติวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง เวนทุจะเทวะสหลีจะ อัสมาจะ ทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขัตตานิปุรกิต ตวาอาคูมันท ว ลาหกา วสุนัง วาสโวเสโต สโก ภะคะ ปุรินทโท ทะเสเต ทะสทากยาสเพนวัติวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันติโนโมทมานาอภิคามุงภิกขุนังสมิติงวนัง หะ หาคูสหภูเทวาชลมะคิสิ คิริ ขาริวะ อริสกาจะโรชาจะ อุมอุมมาปุภะนิภาสิโน วรุณาสห ธัมมาจะ อ จุตาจะ อเนจกา สุเรยสุรุจิราอาคูอาคูวสะเวนัสสิโน ทัสเสเตสสทากายาสเพนวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสันสิโนโมทัมมนา อภิกามุงภิกขุนังสิมิติงวานัง สมานา มหาสมานามานุสสามานุสุตตมากิตะ กิ ทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัตถาคูสหระโยเทวา เยจะ โลหิต วาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตสัสทากายาสเพนวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสันสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสิมิเตงวานัง สุกากะลุมมหาอรุณาอาคูเวคณาสา Saha โอทาตะขยหา ปาโมกขา อาคู เทวา วิจักขณา สหมัตตา หาระคชา มิสสกาจะยะสันสิโน ฐานะยัง อาคาปชุนโน โยทิสา อาอภิวัติ วัฏสติ ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนวติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสันสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวานัง เขมิยาจุติตายามา กัตถกาจะยะสันสิโน สัมพิตกา สามะ เส เสถาโจตินามาจะอาสวา นิมมารติ นิมมาร นรติโนอาคู อัฏฐาคูปะละนิม มิตา ทะเสเตสัสสทากายาสเพนวติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสันสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกขุนางสิมิติงวานัง ทะเสเตเทวานิกายาสเพนาวติวันนิโนอิทิมันโต นามัน พะเยนะอาคันฉุงเยจันเย ทะ สัทธิสา สหะ ปะวุ ส ชาติมัคขิลังโอคะตินนะมานาสวัง ทักเขโม คะ ตะนัง นาคังจันทังวะอาสิตาติตัง สุภัมมะปะละมะโตจะปุ ตาอิทิมะโตจะสหะ สันนังกุมมา โลติ โสจะโสปาคะสมิติงวานังสหัสสะพัมมะโลกานังมหาพัมมะพิติ ปติ อุปปัน โนชุติมันโตพิสมา กายโย ยะสันสิโส ทะเสเต อิ อิสลาอาคูปัญเจกะวะสาวติโน เตสัญจะมะคะโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพ พา อภิกันเตสินเทเทเว สัพพะมะเกสัพพมะเกมะละเสนาอภิกามิปันตะ กันหัสสะ มันนิทัง เอกะคัณณหัสสะ บันทัตถะ ราเคะนะ บันทะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุจฉิ ถะ โกจินัง อิติ ตัตถะมหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิ ปาณินา ตะละมหัจจะ สะรัง กัตวานะ เภระวัง ยะถาปาวุสโกเมโฆ ธะนะยันโต สะวิชฌุโก ตะโต ตะตาโส ปัจจุ ปัจจุปัตตาวัตติ สังคุตโธ อะสะยังวะเส ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวา จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัต สัตถา สาวะเก สาสเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะกะมะลุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง วีตะราคะหิ ปะกามุง เนสังโสมัมปิ อัชฌยุง อัพเพวิชิตะ สังคามา ภยาติตา ยะสันสิโน โมทันติ สาหะภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ